โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราไปล่าสมบัติกันนิดหน่อยนะครับ ตามล่าหาทองนะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะจริงๆ ใกล้ๆนี้มีที่หนึ่งฮะที่เราสามารถเก็บทองได้นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมทำ how to เก็บเบ็ดตกปลานะครับ มันจะมีตรงบ้านที่มันไฟไหม้ที่ผมเอา NPC ไปขังไว้นะฮะตรงนั้นก็มีทอง ถึงแล้วนะ มันจะมีอาคารอยู่หลังหนึ่งที่เป็นเหมือนที่ทำการในอำเภอนะฮะ ก็คือตรงนี้นี่นะครับ เอ้ยไปไหนแล้ว เก็บซะเอาเถอะ นี่กล่องนี้นะฮะ ได้แล้วนะฮะ ทองตึ้ง ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะฮะอ๋อ นี่โคตรสเปรเลงอยู่นี่แถวนี้ ตรงนี้นะ เผื่อใครที่ยังไม่เคยมาเอาทองนะครับ ก็มาตรงนี้นะจุดเนี้ย เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้นะครับว่าเก็บทองตรงไหนนะฮะอาจจะเคยเก็บกันไปแล้วนะ แต่ผมเพิ่งมาลองตามเก็บดูนะฮะ โอเค พอเดินลงมาเรื่อยๆเนี่ย จนถึงตรงนี้นะฮะ มองไปทางขวาก็จะเจอทางรถไฟนะฮะ ซึ่งข้างล่างครับ มีรถไฟ ที่เหมือนรถไฟตกรางอะ่ะ ดูซิมีอะไรเก็บปะ อะไรเอ่ย coin sack ถุงเงิน เงิน jewelry bag ยังไม่หมดเท่านี้นะฮะ ที่ที่เราจะไปเอาทองก็คือโบกี้อันนี้นะครับ ที่มันตั้งอยู่เนี่ยนะ จะลองหาทางเข้ากัน โอเค ตัวนี้ก็ต้องค่อยๆนะฮะ ถ้าตกลงมาคือตายเลย นี่ไง นี่ไง <laughs> ได้นะปุ๊บ โอเค ไม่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 อาเธอร์ไม่ไม่อาเธอร์หยุด <laughs> โอเค แล้วก็กระโดดไปทางนี้นะ โอเค เอาละมันจะได้แล้วนะ ปุ๊บ ยอดเยี่ยม นี่ฮะ โอ้โหส่องสว่าง มี Valerian Root ด้วยนะครับ เอาไว้เพิ่ม EXP ของ Dead Eye นะฮะ มี 2 อันหรือเปล่า ทอง โอเค เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลย คือจุดต่อไปจริงๆ มันจะมีเบาะแสให้เราตามหาก่อนนะครับ เหมือนใบ้กับเราอะซึ่งจุดต่อไปที่เราจะไปนะครับ มันก็จะอยู่ตรง บริเวณนี้นะฮะ ก็คือเราสตาร์ทที่ Black Cat Station ก่อนนะครับ Red Dead Redemption นี่มีอะไรให้เราสำรวจเยอะมากเลยนะ สามารถกลับมาเล่นซ้ำได้เรื่อยๆเลยนะครับเกมนี้ เว้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกินยากัน คือเวลาเราวิ่งทางชันมันจะเหนื่อยกว่าปกตินะ stamina มันจะลดเร็วนะครับ คือจะเก็บ detail อะไรขนาดนั้นมาเอาจริง คือผมเคยมาตรงเนี้ยตอนที่เล่นออนไลน์มาหาของ collector นะ มันก็จะมาเจอถ้ำอันนี้นะครับ มันจะมีรูปปั้นนะฮะ เหมือนรูปปั้นแบบกรีกอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีปุ่มแต่ผมก็ลองกดตอนที่อยู่ในออนไลน์ผมก็ลองกดปุ่มกดอะไรมันไม่ได้นะครับ ก็คือมันก็จะเป็นรหัสนะฮะ ก็คือมันก็ไม่มีแล้วมาก มันก็คือให้กดปุ่มตามรูปปั้นเนี่ยให้ถูกเท่านั้นเองมันก็จะได้ทองนะครับ จริงๆแล้วอ่ะในระหว่างที่เราเล่นเนี่ยมันสามารถที่จะไปหาเบาะแสได้ เพื่อที่จะเป็นคำใบ้นะฮะ จะได้มากดถูกใช่ไหม แต่ผมก็ขี้เกียจ ไปนั่งตามหาเบาะแสนะครับ ก็มากดให้ดูเลยก็แล้วกันนะฮะว่ากดอันไหนบ้าง รู้สึกว่าตรงนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องกดตามลำดับด้วยนะอ่ะเรามาสตาร์ตตรงนี้นะ สมมติว่าพอเข้ามาในถ้ำแล้วใช่ไหมปุ๊บ หันทางนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวกดตามผมเลยนะ ตัวนี้ก่อน โอเค ฆ่าไปคนหนึ่งแล้วก็มาตัวนี้ ฆ่าไปคนหนึ่งแล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็ตัวติดกัน ทองมาแล้วนี่เรียบร้อย ก็คือสรุปว่าตอนนี้เราแวะทั้งหมด3ที่นะฮะได้ทองมา6ก้อนแล้วก็ได้พวกเหรียญกับเครื่องประดับมาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปขายกันข้างหน้ามันจะเป็นเหมือนช่องเห็นป่ะแถวนี้เขาเรียกว่า Window Lock นะฮะก็พอดีเลยนะเหมือนเป็นช่องหน้าต่างอะไรเงี้ยนะถึงแล้วนะเดี๋ยวให้ดูแมปตรงนี้นะครับ ฟึบ อันนี้คือคำใบ้ของปริศนารูปปั้นเมื่อกี้นะครับ เอเลี่ยนป่ะบอกเหมือนเอเลี่ยนเลยนะดูดิ เขาก็มีคำใบ้นะเนี่ยประมาณว่าให้ดูมือก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้มันก็คือคำใบ้ซึ่งผมมาดูแล้วผมก็ถอดรหัสไม่ออกเลย นะครับบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ไปดู YouTube นี่ก็คง ไปแก้ปริศนาไม่ได้เหมือนกันนะ ดูไม่ออกจริงๆ ถึงแล้ว ยิงได้ปะ ได้วะ <laughs> โคตรเร็วเลยนั่งรถเข้ามาแล้วก็ขโมยรถเข้ามาขาย เอาเข้าไปสิ เฮ้ยปีเลยเหรอ <laughs> โอ้ย มี6ก้อนก้อนละ500นะฮะก็ได้ 3,000 ดอลลาร์นะอ่ะแค่นี้นะฮะก็สรุปได้มา 3,000 ดอลนะครับกับทอง6ก้อนนะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยผมอาจจะพาไปหาเงินนะฮะหรือว่า Money Clip นั่นเองนะฮะซึ่งมีอยู่เพียบเลยนะฮะในโลกของ Red Dead Redemption ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์ให้ด้วยกดซับเป็นกำลังใจแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ